มื้อนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะครับ มาเกี่ยวข้าวนาพ่อใหญ่ศรีนะครับ บ้านจารย์หลอยครับ อำเภอเขมราฐ ได้เกี่ยวก่อนหมู่ ได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่ครับ โอ้ย คักขนาดจังวะ เอิ้น จังขนาดเลย พ่อใหญ่ศรีเราได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่แล้วปีนี้ <laughs> ผู้ใดบ่ทันฟ้าวเด้อ นาจารย์หลอยก็จะเกี่ยวอยู่ อาทิตย์หน้าคือสิได้เกี่ยวนำเพิ่นอยู่ดอก สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเพิ่นมาเกี่ยวให้ก่อนหมู่เลยท่งนี่ ข้าวได้เกี่ยวก่อนหมู่ ทางอื่นยังเบิ่งติล่ะ ทางอื่นยังเขียวๆ อยู่ ทางนี้ได้เกี่ยวก่อนหมู่ล่ะพี่น้อง อ้าวเถอะ โอ้ย ข้าวอยู่นี่ยังเขียวๆ อยู่ ข้าวตัวนี้ยังเขียวๆ อยู่ ข้าวทางนี้ได้เกี่ยวแล้ว ป๊าดโธ่ <laughs> แล้วไฮ่หนึ่งแล้วตัวเนี่ย ได้สองไฮ่แล้ว โอ้ ไฮ่ใต้นำ ได้เกี่ยวแต่ก่อนหมู่เนาะ ปีนี้เนาะ ได้กินข้าวใหม่แต่หัวปีเลย พ่อใหญ่ศรีแน่นอนขนาดเลยกับพ่อใหญ่มุ่น ป๊าดโธ่ บ่มีปลามีหยังเลยติ นี่บ่ ไฮ่นี่บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เขาเจ้ามัดให้พร้อมหรือเฮามัดเอง โอ้ ติ เฮาคือดีแท้ บัดทางนี้ยังเบิ่งติ บ่ทันได้เป็นหยังอยู่นี่ ทางนั้นได้เกี่ยวแล้ว <laughs> มันพอเกี่ยว อาทิตย์หน้านี่ก็สิได้เกี่ยวแล้วของข่อยน่ะ นาพ่อใหญ่ศรีได้เกี่ยวก่อนหมู่เลยพี่น้องปีนี้ คักขนาดยังวะ เกี่ยวให้พร้อมแล้วก็มัดให้ใส่สอบให้พร้อม โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ เฟืองมันยังเขียวๆ อยู่ตัวนี่ อัดเฟืองไว้ให้งัวกินเข้าท่าเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าร่องกลางคือเขียวแท้นี่ จักไฮ่ของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไฮ่ เหลืองเบิดเลย ข้าวดอ มันสุกก่อนหมู่ คราวเดียวเขาเจ้ามาว่าหั่น ได้นำก้นมาได้สองไฮ่แล้ว ข้อยเห็นรถออกมาคราวเดียว ข้อยนำก้นมาเขาเจ้าได้สองไฮ่แล้ว <laughs> ว่าสิมาถ่ายไฮ่แรกบ่ทันซ้ำพี่น้อง ขี่รถมอเตอร์ไซค์นำก้นมา เขาเจ้าเกี่ยวเร็วขนาดครับ พอแต่เห็นรถมาว่าหั่นนี่นำก้นมา แป๊บเดียวแล้วล่ะสองไฮ่ โอ้ นี่ล่ะผู้ใดมีรถเกี่ยวข้าวก็พอได้หาเกี่ยวข้าวยามนี่ล่ะพี่น้อง หาเงินยามนี่ล่ะ รถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าคันทาง คือจั่งทางนาท่งนาหลงเขาเจ้าก็สิมีนาปีนาปัง นาบ้านจารย์หลอยก็มีแต่นาปี นาปังบ่มีคือเพิ่นนะครับ เพราะว่าบ่มีแหล่งน้ำ อาศัยแต่น้ำฝนเอา ทางอื่นเขาเจ้ามีนาปังพร้อม เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ ปีหนึ่งเฮ็ดได้สองสามเทื่อนะครับ ผู้ออกรถเกี่ยวข้าวก็คุ้มแน่ แต่ทางบ้านจารย์หลอยเนี่ยก็ฤดูกาลละเทื่อ ปีละเทื่อไป รถเกี่ยวข้าวก็ได้ใช้ปีละเทื่อนะครับ มาแล้ว แต่ว่าทางนาบ้านท่งบ้านหยังเขาเจ้าก็มีแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นนาปังอยู่ ก็พอได้อยู่ โอ้ย เกี่ยวไวครับ ผู้มัดก็มัด <laughs> ผู้นั่งมัดอยู่ท้ายก็มัด ข้าวนาหว่าน ทางนี้ก็หว่านคือกัน ทางนั้นก็ถอกแล้ว ตัวละท่งนั่นถอกแล้ว บ่มีปลา บ่มีหยังเลยเนาะ แต่ว่าน้ำมันก็ขังอยู่ โอ้ ฝนตกเล็ง
บ่เกินอีก 3 มื้อ
ฝนตกเล็งหว่างหั้นซื่อๆ เนาะ
แผ่นดินไหวหว่างหั้น กระทบน้ำอยู่หว่างหั้น
เออ
ในเมืองมันถล่ม
เออ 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 หม่องบ้านนอกเฮาก็น้ำพอส่ำสิ
เออ ในเมืองนี่ถล่ม
แต่ว่าปีนี้ยังดีเด้นี่ เห็นบ่ ยังขังอยู่นี่ แต่สิขังได้จักมื้อแล้วนี่
บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง
เนี่ย แห้ง เนี่ย น้ำขังอยู่นี่พี่น้องนี่ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะ คันบ่ตกมาใหม่
บ่ตกมาใหม่ สูบน้ำใส่เอาสิได้เกี่ยว
<laughs> แต่ว่าคันดินอุ้มน้ำคือจั่งนาอันโคกนี่ยังก็นาท่งเขาเจ้าเนาะ ดินอุ้มน้ำมันก็ไค บ้านเฮามันบ่อุ้มน้ำ มันเป็นนาโคกบ้านเฮา นาเขาเจ้าเป็นนาท่งเนาะ ฝนตกมาสองสามเทื่อก็อยู่ได้เขาเจ้านั่น ของเฮานี่ติ ไคอยู่ดอกของเจ้าได้เกี่ยวก่อน เบิดภาระแล้วบาดนี้ได้เกี่ยว แต่ว่าไฮ่นี่ติ อันนี้ข้าวใหญ่บ่อ้าย ข้าวกลาง ข้าวกลางเนาะ ของผู้ใดซั่นนี่ ของพ่อใหญ่โพติ โอ้ ของเบิ่มเนาะ โอ้ เบิ่มยึดแล้ว เบิ่มยึดแล้ว เออ ลูกเขยเอาไปแล้วบาดนี้ พ่อใหญ่โพเราสบายแล้ว เรามีลูกเขยเฮ็ดนาเก่งกะดอก เบิ่งไฮ่หนึ่งมันได้จักสอบซะเด้
บ่ได้นะ แต่เก่าสี่ห้าสอบ
ไฮ่นั่นแม่นบ่ ห้าสอบ ไฮ่ใต้เด้ โอ้ ไฮ่หนึ่งได้สี่ห้าสอบ อยู่นี่ก็สิประมาณ 30 สอบได้บ่ 40 เนาะ ประมาณเนาะ บ่
เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้ เฮ็ดไว้ซื่อๆ ปุ๋ยบ่ได้ใส่มันก็เลยบ่ได้งาม
มาแล้วว่าสิใส่อยู่ มาแล้วมันมากแล้ว มันท้องแล้ว
บ่ได้กิน
ปุ๋ยมาแล้วก็
เฮ็ดไว้พอได้ไปสีข้าวกินข้าวใหม่นำหมู่ <laughs> นา 5 ไฮ่ ได้ข้าว 30 สอบเอาเนาะ ประมาณ 30 สอบก็ถือว่ากุ้มปีอยู่เด้ สองเฒ่าหนึ่งแหม ลูกหลานก็ไปกรุงเทพฯ เบิดแล้ว กินบ่เบิด 30 สอบเบิดปี กุ้มปีอยู่ดอก ของข่อยก็จักสิกุ้มบ่ บ่กุ้มดอก ของข่อยบ่กุ้ม ซ่าแต่เก่าปีกายได้ 40 สอบบ่กุ้ม
ยังข้าวเจ้าแล้วก็บ่งาม
โอ้ ข้าวเจ้าตัวใต้พุ่นบ่ ข้าวเจ้าก็เอาเจ้าก็พอไว้หุง ว้าย ต้นนี่คือตาย ต้นแดงบ่นี่ ตายยืนต้นนี่ โอ้ย นึกว่าสิมีหนูมีปลา มีหยังแหน่ซั่นดอก มาเบิ่งว่ารถเกี่ยวข้าวเป็นตาไล่หนูบ่ซั่นดอก บ่มีเลย เขามาใส่บ่วงเอาเบิดละบ่หนูนี่
บ่มีนะ มันหายสาบสูญ
<laughs> กบก็บ่มี
เขาไปหาหนู มีแต่ไปหาอำเภอม่วงพุ้นตั๊ว
โอ้ เขาพานเยี่ยมไปเนาะ แต่เว้าถึงว่านั่น กบปีนี้หลายคือบ่เห็น หรือมัน ช่วงดำนาน่ะหลายเด้กบ แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นแล้วตอนนี้ มาใส่เบ็ดกบได้กบน้อยบักหลายหนึ่งมื้อนั้น ใส่วันเนี่ย หม่องไฮ่นาบักเซฟใหม่นี่ ได้เกี่ยวข้าวก่อนหมู่เลย พ่อใหญ่ศรีลาวปีนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ เอาก่อนหมู่เลยลาว วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ เอา ใกล้สิแล้วแล้วไฮ่นี่ เดี๋ยวก็ขึ้นไฮ่เทิงบัดนี่พี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว นึกว่ามันสิมีปลา มีหนูแหน่ซั่นดอก ขี้ตมก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เอา กินข้าวใหม่ กินข้าวใหม่ปีนี้นะครับ สามไฮ่แล้ว หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรียบร้อยนะครับ แม่นหยัง พ้อหนูบ่ อิหยังอ่ะ อิหยัง อิหยัง เอ้า อิหยัง อิหยัง กบบ่ กบบ่ โอ้ เอามาเบิ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย ไสล่ะ กบใหญ่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ย เสียซ้ำ บ่ได้จ้อย มันอยู่ในหั้นละ นี่ นี่ นี่อยู่ตรงหน้าเจ้าเนี่ย เออ ซื่อนี่ละ ซื่อนี่ละ กบ กบว่าซั่น นั่น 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 ตัวใหญ่ปานใดสิได้อยากเห็นตัวมันพี่น้อง เฮ้อ เสียซ้ำ โอ้ย เลยบ่เห็นตัวมันเลยพี่น้องเอ้ย ไป <laughs> จักหน่อยมันสิขึ้นมาอีกอยู่ดอกครับว่า โอ้ย เสียดายแต่ว่าได้ป่นได้ดิ ป่นใส่แมงดาได้ลวกผักขึ้น โอ้ย อยู่นี่ละมันดอดดอดอยู่นี่ละ หมุนแล้ว ว่าสิได้กบบ่ได้ซ้ำพี่น้อง <laughs> ฮะ ออกมาเล่นทุ่งนาครับ มาเบิ่งพ่อใหญ่ศรีเกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวก่อนหมู่เลยปีนี้ลาว คนแรกของหมู่บ้านนะครับ เกี่ยวข้าวคนแรกของหมู่บ้าน มันๆ ให้ได้จัก 40 50 สอบเด้อ